เรามาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ ช่องจำหน่ายตั๋วแล้ว ยี่สิบ บาทสำหรับคนไทยนะครับ คนต่างชาติเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย บาทเนาะ โอเค ขอบคุณครับ เดินทางขึ้นกันต่อเลยนะครับผม สวยมากครับ นี่นะครับทางขึ้น ชันมากครับ ใหญ่มาก โอ้ย สวยมากครับ บรรยากาศข้างๆ สวย ร่มเย็นครับผม อยู่บนภูเขาสูงเลย อยู่บนยอดเขาเลยนะครับ โอเค ทางต่อนะครับ มือใหม่นะครับ ฝากตัวหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ นี่ครับ เดินก็ระวังหน่อยนะครับ สูงมาก สูงมากนะครับ หินโบราณนะครับ โอเค หอบแล้วครับผม นานๆได้มาครั้งหนึ่ง สวยมากนะครับ บริเวณข้างๆ ทางขึ้น ปราสาทเขาพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝากติดตามด้วยจ้า หอบแล้วครับผม นี่ครับ บริเวณข้างๆนะครับ เป็นหิน ภูเขาหินที่ใหญ่มาก โอ้ นู่นครับผม ปราสาทนะครับ